ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะมื้อนี้ พบปะกับบ่าวตั้มคือเก่า พบปะกันยาม เที่ยงครับพี่น้องกินข้าวเที่ยง หิวข้าวแล้ว ทักทายวันเสาร์วันหยุด กินเผ็ดๆนะเที่ยงโอ้ลมเย็นดีครับพี่น้อง เสียงลมดีล่ะ ตำถั่ว บ่ได้ตำเองหรอก บ่ได้เฮ็ดเองหรอกทีมงานบ่มี ทีมงานบ่มีไผอยู่ ซื้อเลย โอ้แดงจึงเลย ตำถั่วกับอ่อมหอย อยากกินเลยอ่อมหอย อ่อมหอยจุบ นี่ก็ตำบักถั่วเผ็ดๆแบบนี้เข้ากันบ่เนาะ ตอนนี้ไผอีเลิศ ที่แต่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อแม่อ่อมหอย อ่อมหอยมันต้องใส่ข้าวเบื่อ บ้านผมมักใส่ข้าวเบื่อจั่งหอม อื้อ บ่มีใส่บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อ มันเป็นแนว ใส่ข้าวเบื่อน้ำน้อยน้อย มันเป็น เอิ้นอิหยัง อ่อมหอยถ้าใส่ข้าวเบื่อ คักครับพี่น้อง ถ้าบ่มีข้าวเบื่อมัน ชิมตำบักถั่วก่อนเลย มันบ่มีข้าวเบื่อมันเป็นจั่งใดวะ มันบ่เหนียว โอ้แดงจึ่งเลยว่ะ อืม คำแรกออกหูเลยพี่น้องเอ้ย อืม ถึงเครื่อง เผ็ดนัว เข้าท่า อืม เตือนกันครับผม มันมีข้าวเบื่อน้ำตึง น้ำไม่ใส่ มีข้าวเบื่อจริง ข้าวเบื่อที่เขาไปอยู่ในหน่วยหอยมันสิสิจูบมัน อืม ครับ หอยเต็มดี ตัวอย่างหอมดีว่ะ ปลาแดกมันต้มเองมั้ง ไก่รีพี่น้อง งานอยู่บ่ครบ ส่วนซอยจุยังไง เดี๋ยวไปใส่เบิดบุ แนวสองหัวพี่น้อง ออมบ่เห็นบ่เอ้ยบ่ออมบ่ใส่ข้าวเบื่อ เห็นทั้งสีเกียรติแล้วเขาเจ้าบ่ใส่ มันคนขายอันไหนเป็นสีเกียรติอยู่เนาะ พอข้างหุ่นเขาเจ้ามักออมบ่ใส่ข้าวเบื่อ ออมหอยออมน้ำแกงน้ำใหม่นะ ปากหมูจะสิใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อกันบ่แซ่บ บ่เหนียว ว่ากินหอยเขายังกินนางเขาเบิดบ่เขาว่า แม่นอีหลี หนังตอนเดียวเขาห่อหนึ่ง กินยังเขาเบิดหนังท่านเบิดอยู่ โอ้เผ็ดคัก มาบริการกด โอ้รู้ตัวดีครับผม เผ็ดครับพี่น้อง สุดยอดดี สมกับอยากกินเผ็ดดี ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ช่องให้หน่อย อีสานฟังคงหากินหาเที่ยว สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวตั้มขอไว้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ